<laughs> สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
ทุกคนค่ะ แม่เปิดกระเป๋ามา แม่ก็ว่า เอ้ย เด็กลืมของเล่นหรือเปล่า นะคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ไหนสกุชชี่ อ๋อ มันเป็นนิ่มๆเขาทำเองนะคะ ข้างในจะเป็นอะไรนะสำลีเหรอ
ใช่ไม่ใช่นุ่น
เป็นนุ่นนะคะ นุ่นที่เอามาจากตรงนู้นหรือเปล่า เห็นรอยขาดใช่ไหม
กระดาษ ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาใส่ในนี้ แล้วก็เอาเทปกาวพันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แปะใส่กับกระดาษนี้นะคะ อะไรมัมมัมเนี่ย โอ้ ทำการ์ดวันแม่ให้คุณแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
มีหน้าละเมื่อเช้า ลับๆล่อๆใช่ไหม
นี่เปิดดูนะคะ
นี่นะคะ เปิดได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนให้เปิดดู โอ้ อ่านให้ฟังหน่อย อ่านไม่ออกอ่ะ
อ่านไม่ออกเหมือนกัน นี่หนูวาดเองเลย
นี่นะคะ น้องบอกว่ารักแม่บิ๊กโห รักแม่ใหญ่มากเหรอ อะไรเนี่ย แปลไม่ได้นะคะทุกคน แปลเองนะ อ๋อ นี่วาดเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไอหัวใจมัมหมายถึงอะไรอ่ะ
I love mom.
อ๋อเหรอ อ๋อ น้องวิสุทธ์ทำให้คุณแม่นะคะ อันนี้เป็นสกุชชี่ นะคะ ไหน เก็บยังไง
เก็บอย่างนี้ค่ะ
ทำเมื่อเช้าเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ มิน่าล่ะ บอกให้อาบน้ำไม่ยอมอาบสักที เพราะอันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค รักรักนะคะ เอาไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นเนี่ย ไม่เห็น ไหนยังไม่เห็น เนี่ยเหรอ ก่อนแน่โอ้ย โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ